มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันในป่าแล้วค่ะ เก็บเห็ดเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ มาพอกับ Family Fors in Sweden นี่ก็เข้ามาแล้วก็มาเก็บเห็ด อันนี้ใช่ไหมนี่พี่ดวน ไม่ใช่ อันนั้นเห็ดไตเบีย
เห็ดเน่าเห็ดเน่าแล้ว
<laughs> อันนั้นเห็ดไตเบีย ไหนดูสิ
โอ้ได้เหรอ
ไม่มีแล้วนะ
เหลือแค่นี้
มันเหลือตาเขา
อ๋อมันอยู่ใต้เนี่ย
เจ้ามันนี่มาเก็บเห็ด เรามาเก็บเห็ดมากับ พี่ๆสองคน เราก็เดินกันอยู่ในป่า เอานั่นพี่ย่าพ่อเห็ดได้หลายดอกบ่
เออได้หลายดอกอยู่เด้โอ้นี่แหละนั่นว่านี่
ตี วนเวียนอยู่แถวนี้
นี่เนี่ยเออที่เขาเปิดไว้นี่อ่อนโอ้ยเยียบ
เย็บ
เยียบพุ่นพุ่นเห็นมั้ยพี่
<laughs> อ๋ออันนี้คือดอกใหญ่แท้
เอ้ยมึงแน่พุ่นน่ะ
เอา
เอาป้า
เจ้าขึ้นนางอยู่นี่ตะโดนแล้ว
ดบ่ค่อยเห็นดอก เออก็ยังว่าว่อนอยู่นี่มึงแน่
ป้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ป้า ดบ่ค่อยเห็นดอกใหญ่ปานนี้เด้แถวนี้
เบิ่ง
นั่นอ่อนดอกนึง
เบิ่ง
โอ้ได้จริงพุ่นน่ะ
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆมึงมันเหลือตาเขา
เออเนี่ยมันบ่พี่ดวนนี่เห็นบ่เขาปกไว้
อ๋อนี่ดอกนึงนั่น
นี่ไหม
นี่ไหม
เออนั่นน่ะเห็นบ่
<laughs> ดีนะเอาตีนเขี่ย
เอาไปโดนมาเจออยู่ตรงนี้ตะกร้า
เห็ดแห้งแล้วเอาตีนเขี่ย
อ๋อ นี่ละพี่ก็ได้อยู่นี่มึงดูพี่วนไปวนมานี่พี่เพิ่งกลับมาเห็นนี่เนี่ยอ่อน
ป้าดอกนี่ดอกใหญ่คักเอามาให้หนูมึงกันนะ
อ่ะ
มึงแน่พ่อแม่พี่น้องมึงเจ้าเบิ่งดอกเห็ดเหลือง
อันนี้อันเขาอันเปิดไว้มันแห้งตะกี้
ข่อยว่ามันดอกซ้ำหน้าข่อยเอารถ ป้าจนมันสิตายถิ่ม
ก็ไม่เขี่ยด้วยเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้
เอากระตาตั้งมันอีกต่างหาก
<laughs> มีคนเห็นมัน
เอาตรงที่หาเมื่อกี้ไม่ได้เขี่ยด้วยนะออน ที่ได้สามดอกเมื่อกี้
ป้า
รุ่นเนี่ยที่ได้นะพี่ดวนอันอยู่พุ่นนะ
มา
เราก็เอาอันครัวไว้ถ้าไปตำแก้วเฮ็ดน้ำพริกนะ
เออขวอันเก็บไว้เนาะ
อืม แม่นครัวเราไปเก็บไว้อันนี้เขาออกมาเฮ็ดน้ำพริก
กระตำแจ่วแซ่บ
แซ่บนี่พี่ดวน
แจ่วเห็ดเหลืองนี่แซ่บอีหลีเด้
โอ้ยแซ่บใส่ปลาทูใส่หยังเนาะผักโอ้ยอ่อนเลย
กับเห็ดปวกฝรั่งกับแจ่วแซ่บ
แม่นใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยเนาะอ่อน
เอานี่เด้พี่อีกดอก
ไป
ไออะไรวะ ไอ้นกมันบอกว่าไอ้นั่นมันทำใส่ทำเป็นแหนมอะอร่อยมากมันว่า
ฮะ
ทำแหนมเห็ดเหรอ
เห็ดเนี่ย
เห็ดอะไรเห็ดคันตะเลนเนี่ย
เหรอ
อันตะเลนอะ
นะ อุ้ยคันตะเลนก็ว่าทำแหนมไม่อร่อยเพราะว่ากลิ่นมันแรง
มันว่าอร่อยมากเลย
เอาหมองนี่หมองคนมาหาเลยตัวนี้มึงดูเสียงสิ
เอออ่อนเออทั้งไตนะเห็นไหมเออนั่น
มึงเนี่ย
อ๋อ
เอาคือว่าจั่งซั้น
นี่ก็ได้ เอาอย่าได้อยู่นี่หลายดอกนี่พี่ดวนนี่
เฮ้ย แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจึสิจื่อได้ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิจื่อได้ว่ามันขึ้นอยู่นี่
แห้งแถวนี้มันแห้งยา
เอาก็หลังจากนี้เด้อใกล้ๆมองที่ตัวเอานี่ก็เลยเงายางขึ้นมานี่ แสดงว่ามันออกที่หลัง
มีเดดอกหนึ่งอ่ะมึง
นั่นเห็นบ่
ไอ้ตรงนั้นไม่ไอ้ตรงที่เมื่อกี้ไม่ได้เคลียร์
มึงแน่พ่อแม่พี่น้อง มึงเจ้าเบิ่ง
เออว่ะมันออกอยู่ตรงนี้แต่มันออก
อยู่หนทางแท้ๆเลยตัวนี้
มันออกช้าเนาะพี่ดวนเนาะแถวนี้เนาะตอนที่เราเดินมาเมื่อก่อนเราก็เดินผ่านตรงนี้มันก็ไม่ออก
ใช่ อืม
มันเพิ่งออกแสดงว่ามันออกช้า
ปานแสดงว่าปานนี่มีเห็ดอยู่ตัวซั่น อ้าวพี่ดอกหนึ่งอ่ะ พุ่นน่ะ
ไอ้อ่อนมันกระท่วงเพิ่นก็ ท่วงดอก
<laughs> หมู่เจ้ากับมันคอยถ่ายคลิปเขาก็ใส่เอฟเฟกต์จักหน่อยจ้ะเนาะ <laughs>
อ้าวพี่ดวนมา
หมู่เจ้าสิว่าเออนั่นเด้ดอกเห็ดเออ
ไปดอก แค่นี้พี่ดวนมา
คนก็สิให้ความสนใจเนาะ
แค่เขาได้ยินเสียงไอ้อ่อนเขาก็
เขาก็สิว่าอ้าอีนี่มันเป็นอิหยังคือถึงห้องคือเป็นตาตื่นเต้นแท้เบิ่งน้ำมันกันนะก็สิว่า
เอาออนไม่ได้กลับไปดูตรงที่พี่เก็บเมื่อกี้3 ดอกนั่นหรอ
ตรงไหน
เอาพี่หาไม่ทั่วแล้วเมื่อกี้อ่ะ
มึงแน่พี่ยามึงดอกนี่งามแน่มึง
เออรุ่นนี้กำลังแสบเนาะอ่อนเนาะโอ้รุ่นนี้น่ะไปครัวเฮ็ดเลยนะ โอ้แสบ แสบ แสดงว่า
สิได้ตำแจ่ว
เขามาเอาอาทิตย์ที่แล้วได้อีกอ่อน
แม่น
เนี่ยมันไง
ก็ได้เขามาอาทิตย์ที่แล้วกันเยอะ
เออ อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าปะ
แล้วพี่บุญมีเขามาทุกวันนะพวกไอ้เจ๊กอะ
มีคนเขาจูมืออีกต่างหากติ
เจ๊กมัน ไม่ได้ทำมันแบบว่ามันทำเป็น
เขาไม่ได้ทำงานบ่
มาตอนเช้ามันไม่หยุดก่อน มันมาเด็กเอาอะ ไอ้อ๋อยเห็นนะ
อ๋อเขาอยู่แถวนี้เหรอพี่
เขามีรถไงออนเขามีรถเขาอยากไปตอนไหนเขาก็ไป
อ๋อ เขาก็ไปเขาขับได้
เออ
ก็ยังว่าสามีหนูว่าเธอคือบ่หัดขับรถว่าซั่น
ว่าอีกอย่างเขาหนูป่า เนาะ
มีใบขับขี่เธอก็ขับไปเองโลดว่าซั่นว่าบอกหนู
เอาก็ถ้าเขาอยู่ตรงกันเขาก็มาด้วยกันได้พี่อ๋อย
พ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่า
ย่างมาย่างมามาพ้อเห็ดอันนี้มันบ่แก่เด้พี่ยา มันบ่แก่ พอแล้วติ นะ ฮะ อีหลีเต
โอ้พี่อ่อน
ไหน <laughs> พอแล้ว
โอ้มาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
นั่นแนวไปพุ่นเลย
เอา
พุ่น
บ่มีคนเก็บอีหลีพี่ดวนมันไม่มีใครเก็บพี่ดวนมาดู
นี่เห็นบ่ นี่ทั้งนี้ก็มีนี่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 
มาถูกจริงๆด้วย
นี่ข้างหน้า
อุ้ย
มันกำลังแห้งพร้อม
พี่ดวนมาดูมันจะตายแล้วนี่
เขาไม่เห็น
มันใกล้จะตายแล้วนั่น เอา
นี่ล่ะ
ดีล่ะ พี่น่ะ
มันแห้งแล้วเนี่ย
พี่น่ะ
เออ
อาทิตย์ที่แล้วไม่มีใครเก็บ
พี่เอานี่นี่
ตัวอะไรวะ
เก็บ รอบต้นไม้นี่เลย เก็บแม่เฮา พี่ยาเป็นคนหาเจอ
ต้นนี้เหรอ
นี่
ต้นนี้นี่พี่ก็จำต้นไม้ตายตัวนี้ไว้
เนี่ยต้นนี้แล้วก็ต้นไม้ล้มเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่อยบอกว่าต้นใหญ่มันมีต้นเล็กแซมเนี่ย
สวยอ่ะ ป้าน้องพ่อแม่พี่น้อง
เอาพี่ด่วนท่านได้เห็นป่ะนั่นเด็กมันหายออก
พี่แม่มาเก็บแม่พี่ดวนเก็บไปหนูจะถ่ายเก็บเอา
นั่นน่ะ
ว่าทันได้เห็นหรอ
เพีย
เอากำลังเลงอยู่เนาะค่อยเห็นเอ้าทำไมเดินเลง
ก็มันเลงไงมันไม่เห็นเห็นแต่ตรงที่ไอออนมันเจอ
เพีย เอาก็พี่ยามาเก็บทางนี้นะให้หนูถ่ายมาหนูเก็บเห็ดถ่ายมือเดียวบ่ได้ดอก เก็บเอามือเดียว
เพียพี่ด่วนเพียอ้อมต้นไม้
เพียเพีย
เอาพี่ด่วนเก็บให้มันไทยนะฮะนะเก็บของมัน
เก็บให้มันตายนะ
ดอกมันแห้ง
มันแห้งในสองสามดอกนี่ก็แห้ง
เราก็มาเจอจนได้เห็นไหมพ่อแม่พี่น้องนี่เจ้าเบิ้ง โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็ตัดนะคะ
นี่
อ่ะ
เอาก็ตัดเอาก็เก็บเอา เราต้องเข้าไปเก็บในป่าอีกอยู่มันก็มีเห็ดอยู่ดี เก็บเอาเลือกเอาดอกสวยๆ <laughs> ปาดงาม
เลย เนาะ เอามันมีหลายดอกในกลุ่มเดียวเลยนะ
งามค่ะ เอาเออนะเก็บ เอาพี่เดือน
โอ้ รอบที่แล้วก็ไม่ได้เอามามันเริ่มแห้งแล้วผลมันไม่ตก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาที่ว่ามารอบที่แล้วไม่เอามันเหรอ
แล้วไหนนั่นไงนะ
ไม่อาทิตย์ที่แล้วนะคิดว่านะมันขึ้นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
เอาเก็บเอาเอาเลยหนูได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
นี่เก็บเอา ต้องดูอีกเด้
มันความรู้สึกว่ามือมันหยิบอะไรขึ้นเลย
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้มันก็ได้อยู่เนี่ยพี่ดวนแต่มันแห้งอยู่นิดนึง
ใช่มันแห้ง
มันแห้งแล้วมันดอกเล็ก
มันแห้ง
เห็นไหมเห็ดอันนี้
เสียดาย ก่อน
เห็ดหนาแหล่พ่อแม่พี่น้องเห็ดหนาแหล่บ้านเฮา เขาเจ้าว่ามันตำป่นก็แซ่บเดะนี่เฮาสิเอาไปลองตำเบิ่งว่า
เห็นไหม
เนี่ยเห็ดหน้าแหล่เนี่ย
ไม่กล้ากินนะแต่คนเขาบอกว่ากินได้
ก็เขาก็นี่เห็นไหมอู้ยมีแต่ดอกอ่อนๆแต่เหลือใจแท้เก็บดีบ่ เขาเจ้าว่ามันแซ่บไหม หนูก็เคยกินอยู่เด้หนูก็บ่ตายเด้
อันนี้มีคนมาดูหรือยัง ดอกแห้งเดี๋ยวนะ
ก็ถิ่มมันไว้จังซี่แหล้วเนาะพี่น้องข่อยกลับไปเอาเห็ดอันนั้น
คนไม่เห็นนะ
ข่อยกลับไปเอาเห็ดอันนั้นข่อยไปย่ำกัน
เอาพี่ดวนไม่เห็นเลย
พี่ยาหนูสิเก็บเอาไปย่ำเด้นี่ นี่เห็ดอันนี้ เออ โอ้ยย่างขึ้นมาเอามันกัน บ่ หนูเคยกินห่วยหนูบ่ตาย <laughs> บ่เคยกินแล้วบ่ตายก็กินไปหวะติ ป๊าดมึง เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย มึงเจ้าเบิ้ง พี่ยาเจ้าเบิ้ง แล้วพอวันอาทิตย์ก็ได้ยินข่าวว่าไอออนมันได้สมอรี่แล้ว
กินได้อยู่เนี่ยเห็นหลายคนเขากิน
ได้
เอาพี่ดวนเราเดินไปเดินมาแล้วก็เหยียบมัน
แล้วพี่ก็เดินไปเดินมาอยู่นั่น
บางคนน่ะเขาบอกว่าเอาไปทำยำใส่ไอ้ยำวุ้นเส้นน่ะ เนี่ย
เออมันเหมือนเห็ดไอเห็ดหูหนู
พี่ว่ามันแก่ติคือพี่วายดีติ
ไหน
มัน
ฮะ
แก่อ่อนพี่คิดว่ามันบ่สมบูรณ์แต่มันสมบูรณ์มันจะดอกขาวจันพานเลยนะ
ติ แม่นบ่ มันบ่มันแก่บ่
เออมันแก่
ติ
ถ้ามันอ่อนมันสิอันมันสิ
ไอ้ไบมันมาอยู่ด้วยนะเนาะไอ้ยา
เออ
มันกินดี
ใคร
นานๆได้กินกับข้าวเหนือแล้วเนาะ
มึง
ป้าทำให้กินอ่ะ
พ่อแม่พี่น้อง
บอยป้า
แต่ว่ามันแสบอีหลีได้เห็ดอันนี้
น้ำหนักขึ้น 2 กิโลแล้วมันว่า
เอาเหรอ
มันอร่อยจริงๆนะเห็ดอันนั้นน่ะ
ยิ่งมากินข้าว
แล้วข้าวเหนียวด้วยไง
ไอ เออแล้วมันนานๆได้กินไงพี่
เดี๋ยวซื้อแหนมทอดนึงก็เลยเอาไปใส่ตู้เย็นลืมหลานไปแล้วโอ้ลืมแหนม
โอ้ แหนมไม่ได้เอาไป
แล้วเจอกันได้เยอะไหมเนี่ยอยู่ตรงกลุ่มเนี้ย
ก็ได้หลายดอกอยู่นะ
พี่ก็ได้แห้งๆอยู่เงี้ยแหละ
เออแต่มันแห้ง
มันว่ามีคนมาเห็นมันเนาะ เขาเจ้าบ่ฮู้จักไง เราก็จำไว้เนี่ย
ดีแล้วข้าเจ้าบ่ฮู้จักจำได้เด้อบ้านนี้นี่เด้อนี่นี่นี่
จำไว้
เออ
เนี่ยเหรอ
เห็ด อันนี้ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆมันเนี่ย เห็นไหม คือแนมก็จะเห็นดอกใหญ่อยู่ใส่วงหนึ่งนี่ ตาก็ได้เนาะ ตาก็เป็นผัวของยายซื่อๆเห็นลิบแลบลิบแลบอยู่ พี่น่ะ เฮ้ยคนบ่เห็นมัน มึงแน่ แหงคักแหงแน่ เหมือนจะมองเห็นแล้วมันก็หายไปไหนของมันแล้วเนี่ย พี่ มันอยู่ข้างในสิ นั่น สิมุดเข้าไปเอามันบ่ เจ้า มันก็พอได้อยู่ก็ โอ้ยแตกแล้วหักแล้ว คุณน่ะ โอ้ยขาบักยาวนะ ขายาว นี่ดอกนึง ซื้อนี่ ซื้อนี่มันมีเด้อพี่น้อง เห็ดพลอยพลอย เห็ดมันผุ มันพลอย นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่ บ่แม่น ตรงนี้อีกแล้วอยู่แถวนี้ นี่เด้ ว้าย ว้าย ดอกน้อยมัน นี่ นี่จุ่มเอา จุก จุกเอา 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 ดอกมันเลียตาเขา คือจั่งแนมเห็นอยู่ แต่ว่าพอนั่งลงก็หายไปเลย นั่นนี่ปัด ปัดเห็ดสิ ดอกส่ำนี้แหละกำลังงาม สองดอก ไม่น่าเลย ขางามๆ นี่ นั่งไปแนมไป ไปกันแล้วเหรอพี่ๆ อ่ะ พี่ยา พ่อแม่พี่น้อง ข้อยย่างมาพ้อกลุ่มเห็ด เบิ่ง แต่ว่ามีแต่ดอกน้อยๆ พี่ดวน พี่ดวน มานี่ หนูเจอเห็ด โอ้ย มึงน่ะ โอ้ย มันน่ะ ดอกน้อยมันมึง แม่นหมดเลย มาช่วยเก็บเห็ดหน่อย เดี๋ยวมันจะแห้งตายแล้วนี่ มันไม่ได้น้ำ ฝนบ่มาแล้วมันก็บ่ใหญ่เด้พี่น้อง ในเห็ดจั่งซี้ พี่ยา ข่อยก็สิได้จุกเอาตัวบัดนี้ เอื้อยเขาเจ้าสิไปก่อนน่ะ นี่แหม มันก็กินได้อยู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ส่ำนี่ เขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดกินอยู่ นี่แหม โอ้ย เจ้าเบิ่ง นี่ เพราะว่าสิบ่เอากะ มันก็อยู่เดิ่นโพดเนาะ บัดนี้คนมา คนมาเห็นเขาเจ้าก็เก็บเอาคือเก่า แม่นเฮาบ่เอาก็ได้ หมู่เจ้าอย่าว่าข้อยเด้อ ดอกน้อยๆก็เก็บว่าสิว่า มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่เห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮานั่นเนาะ น้อยปานใดก็พากันคุมเก็บเอา อันนี้มันก็ดอก มันตำแจ่วได้นั่นนะ เฮาก็ไปล้างล้างล้างออก จั่งซี้ล่ะคนไทยเก็บเห็ด ฝรั่งเขาเก็บเขาบ่ให้เก็บได้ดอกน้อยๆจั่งซี้ เขาสิบอกเฮาไง เธอไปเก็บเฮ็ดหยัง มันยังน้อยอยู่ คือบ่ปล่อยให้มันใหญ่ก่อน อยากสิบอกว่าถ้ากูปล่อยให้มันใหญ่กะ ผู้อื่นก็มาเก็บเอาคือเก่า กูบ่ได้กินอยู่ดี <laughs> มันก็ต้องคิดเห็นแต่แก่ตัวไว้ก่อน <laughs> ก็สิท่าแต่ให้มันใหญ่ก็บ่ได้กินเป็นล่ะ มาเก็บอยู่นี่ นี่แหน่ ป๊าด มึงมันขึ้น นี่มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้ นี่เห็นไป มันบ่ถืกน้ำ มันบ่ได้น้ำนี่ มันแห้งไปเลย มันบ่ขึ้น มันบ่ใหญ่ให้ เนี่ย หมู่เจ้าเบิ่งบ่นี่ อย่าสิว่าอัน แต่อันนี้นี่ เห็นไป มันแห้ง ฝนบ่ลงอะ ปล่อยถิ่มไว้มันก็ตายซื่อๆ แม่นไปหมดเลยพุ้นน่ะ เหลืองเออเฮออยู่ อุ้ย แม่นหมดเลยเด้พี่น้องนี่ เจ้าเบิ่ง พี้ ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ก็ต้องเอาแบบนี้ก่อน มันบ่มีคนย่างมาจ๊ะเอ๋มัน เนี่ย ความแห้งของมันเนี่ยมึง แห้งไปเลย แล้วมีหนำซ้ำอยู่จั่งซี้ อยู่โคกๆ พี้ แห้งตายหมดแล้วนะ แม่เจ้าเบิ่งนี่แห้ง พี่ยา มาเก็บเห็ดทางนี้ ยังว่าหนูเห็นเห็ดนี่ ได้แต่ดอกน้อยๆ นี่ พี่ยา มันขึ้นเป็นอันนี้เลยไหมพี่ยา บ่ เห็ดเหลืองนี่ล่ะ หมู่เจ้ามาเบิ่งเปียงพี่ ข้อยนั่งเก็บเอาอยู่นี่ตะโดนเหรอ <laughs>
ฉันก็ว่าอยู่ ฉันก็ได้ยินเสียงเธออยู่แถวๆ นี้ เธอก็บ่ไปไสจักเทื่อ
มันอันนี้แหมพี่ยา แต่ว่าเฮาต้องหามึงขึ้นไปจังซี่ได้บัดนี้ ที่เฮาเคยมา
นี่มันสิสูงกว่าทางพุ้น เพราะหญ้ามันสูง ทางพุ้นน่ะมันแห้ง
มันแห้งตายแล้วนี่ มันบ่ได้ใหญ่เลยนี่ เจ้ามาเบิ่ง แต่ละต้นมันคัก เนี่ย มันแห้งตายหมดแล้วแหมพี่ยา มันบ่ได้น้ำแหม ฮะ บอกเรามาทางนี้ เก็บเห็ด เก็บเห็ด มาพี่ มาพี่ หนูก็ยังฮ้องเอิ้นแต่พุ้น ดอกน้อยหนูก็ได้เอามันเลยดิเดี๋ยวนี้ มันแห้งอีหลีเด้ พุ้นน่ะมึงเนี่ย หนูก็จุกเอา จุบเอา จุบเอา มาดูมันเก็บเห็ด ข้อยจุบเอาตั้งขี้ดินนี่ ก็สิไปนั่งปัดเอานี่ล่ะ ก็ตอนนี้มันนี่บ่ได้เนาะ มันเก็บได้มือเดียวอยู่เดี๋ยวนี้ เนี่ยหนูเอาอยู่แต่เดิ่นนี่ ได้แต่ดอกน้อยๆ ตะปอตะแปะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่มันอาจจะมีคนมาเก็บไปแล้วก็ได้พี่ เอา